กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้กับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า พ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันนะครับในวันจันทร์ที่15สิงหาคม 2565ซึ่งคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าสำหรับการอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาค่าปลูกค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดครัวเรือนละ 20,000 บาท ซึ่งล่าสุดนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพิ่นก็ได้ไฟเขียวนะครับอนุมัติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 ประจำปีการผลิต 2565 และยังเห็นชอบมาตรการคู่ขนานนะครับโครงการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสนับสนุนในอัตราไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดครัวเรือน 20,000 บาทและยังเห็นชอบอนุมัติโครงการชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีสนับสนุนในอัตราตันละ 1,500 บาททั้งนี้พี่น้องชาวนาจะได้รับเงินกันมื้อใดเดี๋ยวมื้อนี้เรามาติดตามข่าวสารความคืบหน้าไปพร้อมกันครับ และก่อนที่ไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่เพิ่งจะเข้ามารับชมข่าวสารในช่องของเฮาหากยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็กดเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าขณะนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้การสนับสนุนด้วยการมอบโทรศัพท์มือถือนะครับมาให้จำนวนหนึ่งเพื่อเอามามอบโชว์ให้กับพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมข่าวสารและได้มีการกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งทางช่องของเฮาก็จะทำการสุ่มตรวจหารายชื่อผู้ที่จะโชคดีนะครับที่จะได้รับโทรศัพท์มือถือเอาไปไว้ใช้งานฟรีๆกันเลยนะครับ ส่วนโทรศัพท์มือถือที่จะแจกนะครับก็สามารถเอาไว้ใช้เล่นไลน์เล่น Facebook เอาไว้ดูสาระข่าวสารดีๆจากทาง YouTube หรือว่าจะไว้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลได้จังใดจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้พี่น้องท่านอื่นได้รับทราบกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะครับโดยความคืบหน้าล่าสุดจากการติดตามผลการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่1ทับปีพ.ศ. 2565 ซึ่งในที่ประชุมนะครับก็ได้มีการอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 ประจำปีการผลิต 2565/66 ซึ่งก็จะมีพี่น้องชาวนานะครับได้รับประโยชน์กว่า 4.68 ล้านครัวเรือนและใช้เงินงบประมาณกว่า 86,700 ล้านบาท 2. โครงการชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีสนับสนุนในอัตราตันละ 1,500 บาท และ 3. โครงการช่วยเหลือดอกเบี้ยให้กับโรงสีนะครับในการเก็บสต็อกข้าววงเงินกว่า 8,000 ล้านบาท ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้องชาวนาของเฮาจะได้รับเงินกันมื้อใดนั้น เดี๋ยวมื้อนี้เฮามารับฟังการยืนยันจากท่านรองนายกรัฐมนตรีกันได้เลยนะครับ
ครับ ขออนุญาตเรียนให้ทราบนะครับว่าวันนี้เป็นการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดนะครับ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม แล้วก็มีผู้แทน ทั้งส่วนราชการกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตร กระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมทั้ง มีสำนักงบประมาณด้วยไหมฮะ มีสำนักงบประมาณ แล้วก็มีภาคเอกชนมีผู้แทนเกษตรกรอยู่ในที่ประชุมนี้ด้วยนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือวันนี้ที่ประชุมให้ความเห็นชอบ โครงการ สำคัญทั้งหมด3โครงการด้วยกัน โครงการที่1ก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่4นะครับ ซึ่งจะมีเกษตรกรผู้ได้รับ ประโยชน์ 4.68 ล้านครัวเรือน ใช้เงินงบประมาณรวมกันทั้งสิ้น 86,740.31 ล้านบาท โครงการที่2ก็คือโครงการ ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเช่นเดียวกันนะครับที่เรียกว่า มาตรการคู่ขนาน ซึ่งประกอบด้วย โครงการย่อย3โครงการด้วยกัน คือ 1 โครงการส่งเสริมให้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวชะลอการขายข้าว ในช่วงระยะเวลาที่ข้าวประดังกันออกสู่ตลาดมากเพื่อป้องกันข้าวเปลือกราคาตก โดย จะช่วย เหลือ ดอกเบี้ยร้อยละ 3ให้กับเกษตรกร โดย จะมีเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,500 บาท ต่อรายนะครับต่อข้าว1ตัน นะครับก็คือตันละ 1,500 บาทนะครับ โครงการที่2ก็คือโครงการในการช่วยเหลือดอกเบี้ยร้อยละ 3ให้กับสหกรณ์ นะครับ ที่ชะลอขาย หรือว่าไปเก็บสต็อกข้าวไว้เพื่อไม่ให้ข้าวในช่วงที่ออกมากล้นตลาดจนทำให้ข้าวราคาตกนะครับ และโครงการที่ 3 ก็คือโครงการช่วยเหลือดอกเบี้ยโรงสีให้เก็บสต็อกข้าวไว้เช่นเดียวกันนะครับร้อยละ 3 เหมือนกันนะครับ ทั้ง 3 โครงการนี้ใช้เงินรวมกันทั้งสิ้น 8,022.69 ล้านบาท นะครับและโครงการที่ 3 ก็คือโครงการที่ ชาวนารู้จักกันดีในชื่อไร่ละพัน ก็อันนี้ก็เป็นการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต นะครับให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ1,000 บาทไม่เกินครอบครัวละ 20 ไร่ เป็นเงินรวมกันทั้งสิ้น 55,364.75 ล้านบาท รวมทั้ง 3 โครงการนี้เป็นเงินทั้งสิ้น 150,127.75 ล้านบาทด้วยกัน ที่ประชุมวันนี้ให้ความเห็นชอบนะครับซึ่งขั้นตอนกระบวนการต่อไปก็จะต้องนำเสนอ เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการ นโยบายข้าวแห่งชาติซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานต่อไปแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีถ้าที่ประชุมนั้นให้ความเห็นชอบนะครับก็ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวกังวลอยู่ว่าปีนี้จะมีการนำเสนอไร่ละพันหรือไม่ก็ถือว่าวันนี้ที่ประชุมนี้ได้นับหนึ่งให้แล้วแต่ขั้นตอนกระบวนการต่อไปก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการ ที่กำหนดไว้ต่อไปแล้วก็ ทุกฝ่ายก็จะพิจารณาไปตามกระบวนการก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบครับ
จากมาตรการนี้ทางชาวนาเองได้แบบมีความพอใจกับการช่วยเหลือในส่วนนี้มากน้อยแค่ไหนคะท่าน
อันนี้ก็ต้องสอบถามทางชาวนาสมาคมชาวนาไทยว่าไงครับเชิญนะ
ก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำตัวก่อนผมนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย นายปราโมทเจริญศิลป์ก็คือนโยบายตรงเนี้ยมันมา 2-3 ปีแล้วปีนี้ปีที่ 3คือนโยบายทางท่านรองนายกท่านจุรินทร์เนี่ยทำมาเนี่ย ชาวนาพอใจจากที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด 2-3 ปีเป็นโครงการประกันรายได้ ทำให้ชาวนาเราเนี่ย มันมีทางเลือกพอมีทางเลือกมาก็ชาวนาส่วนมากก็คือขอบคุณมาทางสมาคมให้ขอบคุณกับท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นี่นะก็คือวันนี้ด้วยความจะพูดจากด้วยความจริงใจจากชาวนาจากตัวแทนเกษตรกรเลยคือท่านได้ต่อ ต่อนโยบายตรงนี้ขึ้นมาอีกปีนี้ผมทีแรกก็คิดว่าจะหมดจะไม่หมดท่านยืนยันว่าจะนำเสนอนวขต่อไปก็ในความรู้สึกของชาวนาโครงการนี้ดีมากของท่านรอง นายกรัฐมนตรีท่านจุรินทร์เพราะชาวนาผมในตัวแทนชาวนาก็ต้อง ขอขอบคุณผ่านสื่อ ไปให้พี่น้องชาวนาทราบว่าสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีทำให้เราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีๆและเราก็ ต้อง ทำตามที่ท่านไม่เรียกร้องไม่อะไรก็คือเราผมเห็นด้วยกับโครงการนี้ครับขอบคุณครับ
ครับมีคำถามมีไหมฮะ ถ้าไม่มีก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับและนี่ก็คือการยืนยันนะครับจากท่านรองนายกรัฐมนตรีนะจุลินทร์ ลักษณวิศิษฏ์เพิ่นก็ได้ผลักดันนะครับนโยบายนี้นะครับมาเป็นปีที่4จังใดนะครับทางช่องของเฮาก็ขอขอบคุณแทนพี่น้องชาวนาทั่วประเทศด้วยนะครับที่ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับเพิ่นได้ผลักดันนโยบายนี้และต่อไปนะครับก็ขอให้มีนโยบายนี้คู่กับพี่น้องชาวนาของเฮาไปเรื่อยๆนะครับ ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับจังใดนะครับทางช่องของเฮาก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านขอให้ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลกันสุขสุขคน มาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมบ่าววีคนเดิมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ